วันนี้ก็ทราบข่าวเรื่องมรณะภาพครูบาอาจารย์ที่พวกเรารักเคารพนับถือเหมือนกับลมโพล่มไทได้คน้นล้มไปเมื่อวานเนี่ยคือหลวงปู่เหลียนวัด อัญญบันพศอำเภอสีเชียงใหม่อายุกว่าเก้าสบกว่าปีแก่กวองค์หลวงตาสองหรือสมปีก็ไม่มั่นใจสองปีอะไรถ้าแกกว่าสองปีก็คงจะเป็น9ก้าห้ามรณาภาพเมื่อวานนี้ศพของท่านก็เอาไว้ที่วัดเทพศิรินทราวาสรถศพอาบน้ำศพรถศพ ที่วัดเทพเจ็ดวันอย่างนั้นเขาคงจะขึ้นมาวัดอารันแต่หลวงพ่อคงไม่ลงไปกรุงเทพหรอกคงจะคอยรับอยู่ที่วัดอารันนี่แหละคงจะไปคารวะศพองท่านอันนี้ก็ล่มโพล่มไซของพวกเราที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้เทศนาว่าการ พี่น้องประชาชนเป็นที่ครพบนับถือคนทั่วประเทศเพรงั้นแล้วองค์หนึ่งก็ท่านมหามังกรวัดภูหินดังอันนี้ก็เป็นพระรุ่นน้องของหลวงพ่อก็เป็นพระที่แสดงธรรมและเป็นนักเทศองค์หนึ่งเป็นที่นับถือเป็นที่รู้จัก ในวงการกว้างขวางพอสมควรอันนี้กับมรณะภาพแบบปุบป,บปับเหมือนกันอายุเพียงห้าสิบกว่าปีมั้งเป็นไข้หวัดใหญ่เหมืนกันนะนก็คงจะมีเชื้อมาลาเรียหรือว่าไข้เลือดออกด้วยก็ไม่ทราบนะฟังฟังดูแล้วเหมือนกับว,ว่ายุงกัดยุงกัดอย่างนั้นนะ่ะแต่ลวงพ่อไม่ได้ทราบรายละเอียดแต่มรณะภาพเดี๋ยวนี้ศพอยู่ที่จังหวัดอุบลคงจะ เผาหรือประชุมเพิงวันที่11มิถุนาเนี่ยะนี่นะสรุปแล้วคือ,คอตายทั้งผู้เท่าตายทั้งพระหนุ่มว่างั้นแต่อ่อนก็หลวงพ่อนะนนั้นหลวงพ่อนี่ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาทว่างั้นแต่กันนาบทั้งสองข้างและทั้งข้างบนทั้งขล่างข้างบนคือคือองค์หลวงปู่เหลียนอายุ90กว่าปี อันนั้นสมควรเพราะท่านอายุมากแล้วแต่องค์ที่เล็กกว่านี่สิตายเนี่ยน่าคิดว่าง,งั้นแต่ราะนั้นมรณะภัยมรนังเมพาวิสติเนี่ยควรเจริญไว้อยู่เสมอเสมอไม่ควรประมาทควรคิดไว้อยู่เสมอนะ่มรนังเมพาวิสติควรระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ หายใจไม่เข้าก็ตายหายใจไม่ออกก็ตายการตายไม่ได้เลือกการสถานที่ไม่ได้เลือกบุคคลว่าบุคคลคนนั้นควรตายบุคคลนี้ไม่ควรตายตายได้ทุกคนตายด้วยทุกด้วยทุกเวลากินอิ่มๆตายก็มีนั่งรถนั่งลาตายก็มีตกเครื่องบินตายก็มีนั่งเรือตายก็มีนั่งอยู่เฉยๆตายก็มีนอนหลับตายก็มีถ้าบรรยายถึงความตายแล้ว ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะงั้นเถอะคือว่าสรุปแล้วคือ,คอตายได้ทุกอริยาบทเพราะนั้นท่านจึงให้เตรียมพร้อมมาอยู่เสมอให้ระลึกไว้อยู่เสมอและก็พยายามสร้างคุณงามความดีเตรียมพร้อมมาอยู่เสมออันนี้เราเป็นผู้ไม่ประมาทอย่ากับวันนี้เป็นวันพระใหญ่เดือนหกดับ ปี2,548เป็นวันพระใหญ่แล้ววันนี้เป็นวันอุโบสถด,ด้วยเพราะนั้นพวกเราญาติโยมทุกคนนะอย่างน้อยก็ให้มีศีลห้าวันพระอย่างนี้ควรจะมีศีลห้าเป็นอย่างน้อยถ้ามากกว่านั้นก็ศีลอุโบสถอุโบสถศีลน,นะถ้าหากว่าพอเป็นไปได้กันเนี่ย ศีลห้าควรจะประจําตัวเองไว้อยู่เสมอนะวันสําคัญอย่างนี้เพราะวันพระใหญ่มันไม่ไม่ใช่มีบ่อยสิหวันมีครั้งหนึ่งถ้าว่าเราปล่อยปะละเลยจนเกินไปก็ให้ถามตัวเองว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนหรือเปล่าแต่าศาสนาอื่นเขายัง มีเวลาเวลาที่กว่าเรา,เอ,าอย่างอิสลามอย่างนี้ละหมาดละหมาดวันหนึ่งกี่ครั้งกับศาสนาคริสต์ไปทุกอาทิตย์แต่เราเป็นพุทธเนี่ยปล่อยให้เราไปเป็นอิสะอระผลที่สุดก็เลยอิสระคำนี่ก็เลยปล่อยให้กิเลสดึงลากไปกินซะจนหมดจนไม่รู้จักศีลธรรม จนห่างเหินจากวัดจากวาผลนที่สุดก็เลยมีชื่อแต่ว่าเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านเท่านั้นแต่ถามเนื้อหาเนื้อหาสาระประพุทธศาสนาควรทำตัวอย่างไรควรประพฤติตัวอย่างไรควรคิดอย่างไรควรพูดอย่างไรไม่รู้เพราะนั้นพวกเราควรจะศึกษานะพุทธศาสนิกชนพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรา ใช้สติใช้ปัญญาไตรตรองเหตุและผลเพราะว่าพุทธะเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ฉลาดผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้ก็คือพุทธะเพราะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธพุทธะนะอย่างน้อยวันนี้ก็ควรจะมีศีลห้าประดับกายวาจาของเรานะใจนั่นแหละเป็นผู้สั่งการวันเช่นนี้ควรทำอย่างไร ควรจะรักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อยไม่ฆ่าสัตว์ทุกประเภทไม่คิดขโมยของคนอื่นไม่ประพฤติล่วงประเวณีประพฤติผิดในกามไม่โกหกคนอื่นโดยเด็ดขาดไม่ดื่มสุราและเมลยัยอันนี้คือเป็นคนดีได้แล้วเพียงศีลห้าเท่านั้นถ้าเราพยายามฝึกไปเรื่อยๆวันนี้ก็ฝึกวันหน้าก็ฝึกหรือว่าฝึกทุกวันพระ ขาวัดสิบห้าค่ำฝึกครั้งหนึ่งรักษาศีลครั้งหนึ่งต่อไปแปดคำ่ำรักษาศีลครั้งหนึ่งพอต่อไปเมื่ออายุแก่ขึ้นมาจะนี้หมดความจําเป็นที่จะต้องทําอย่างอื่นทีนี่เอาหันหน้าเข้าวัดเข้าวาหันหน้าเข้าหาศีลหาธรรมละบันรักษาศีลห้าเป็นประจําเลยแต่เอาไม่ได้กินก็ไม่ต้องกิน,นอยู่แบบผู้มีคุณภาพผู้มีคุณธรรมเป็นผู้เตรียมพร้อม อย่างนั้นไม่จึงจะถูกได้คล้ายๆเบื้องต้นกับมืดมาตโมตะมะปรายโนโชติคือมืดมาแล้วกับควรจะสว่างไปตโมตะมะแปลว่ามืดโชติแปลว่าสว่างเบื้องต้นเราเกิดมาเราก็สอบแสวงหาทรัพย์เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเตา่าแปลว่ามกมุ่น อยู่กับหน้าที่การงานเพื่อสาะแสวงหาทรัพย์แต่พอเป็นไปได้และพอดำรงคงซีบอยู่ได้แล้วก็ควรจะหันหน้าเขา้าหาศีลหาธรรมอันนี้เรียกว่าโชติบัณโชติปรายโนมืดมาแล้วก็สว่างไปมันจึงจะถูกบางคนน่ยตะโมตะมะปรายโนตโมตะมะมืดมาแล้วก็มืดไป แหมมืดมากกับหมกมุ่นกับด้านที่การงานอย่างว่าผลที่สุดเท่าแก่ชรลาก็ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางหมกมุ่นไปอยู่อตลอดอันนี้แปลว่ามืดมาแล้วก็มืดไปแต่บางท่านก็โชติปรายโนโชติอันนี้หายากนะไอ้นน้าบอกสวางมาสมัยเป็นเด็กก็รู้จักศีลรู้จักธรรม และก็รู้จักไปตลอดจนถึงอายุแก่เท่าชราก,ก็เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลธรรมอันนี้แปลว่าสว่างมาและก็สว่างไปโชติปรายโนโชติเหมือนกันแต่ถ้าว่าถ้าแย่ก็ว,ว่าทั้งมืดมาแล้วก็มืดไปแล้วก็สว่างมาแล้วก็มืดไปอันนี้ใช่ไม่ได้นะที่แรกก็เป็นคนน้อยคนหนุ่มก็เออสว่าง ทำรู้จักศีลรู้จักธรรมเคยบวชเรียนเขียนอ่านศึกษาธรรมะปฏิบัติพอเท่าแก่ชรามาลุ่มหลงมัวเมากับหน้าที่การงานกับการเป็นอยู่ของตัวเองอันนั้นแปลว่าโชติปรายโนตโมตะมะ,ะสว่างมาแล้วก็มืดไปเพราะนั้นพวกเราให้ไตรตรองไข้ควรให้ดี ว่าเราอยู่ในสภาพไหนเพราะนั้นอย่ามัวเมาจนเกินไปในการํำลงชีพท่านผู้ล้มหายตายจากให้เห็นก็เห็นได้ยินมาเรื่อยๆไม่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ว่าเด็กไม่ว่าหนุม่มล้มหายตายจากให้พวกเราได้เห็นอยู่เพราะนั้นไม่ควรประมาทมนานังเมพาวิสติให้ระลึกถึงความตาย ไว้อยู่เสมอเนพะราะนั้นอย่างพวกเรามาวัดวาศาสานาในวันนี้ก็เหมือนกันนะั่นแหละพวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเป็นการสาะแสวงหาบุญกุศลเข้าสู่กายวาจาใจของพวกเราส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าคูบาาจยา์ที่ท่านเป็นนักพรตนักบวชโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระกรรมฐานที่ท่านอยู่ในปานรงพงไพอยู่มาตั้งแต่ครั้งพระพุทธยา ต่อมาก็ไม่รู้กี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยมาถึงพวกเราที่เป็นรุ่นล้านเหลนสสุดท้ายไปแถวอย่างพวกเราพวกเราก็มีความพยายามมุ่งมั่นถึงจะทุกข์ยากลำบากยังไงอดมืออ่มมือฉันมือเดียวแล้วก็ยังอดอีกยังไม่ฉันอีกหลายวันแล้วทำเพื่ออะไรทำทำไมสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อสะ,สะแสวงหาทาง คนทุกตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าท่านพาดําเนินมาพระพุทธเจ้าท่านพาดําเนินมาเป็นยังไงพระพุทธเจ้าท่านปฏิปทาของพระองค์ท่านเป็นปฏิปทาที่อดอยากพาดําเนินเดินตามแนวแถวปฏิบัติของท่านบําเพ็ญอยู่ถึงหปีจนได้สาเร็จมักสาเร็จผลในเมื่อสําเร็จมักสาเร็จผลแล้ว ท่านก็ยังมาแนะนําพระสงฆ์ในพุทธาศาสนาให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษสันตุถีประมังทะนังความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งเป็นทรัพย์อันประเสริฐจากนั้นก็สอนให้ฉันมือเดียวอยู่ในปา่าอยู่อยาคุกคลีคุกคลีด้วยหมู่คณะให้อยู่เสนาสะนะอันสง,งัดจากนั้นก็ตรตรองทำ ด้วยเหตุด้วยผลเหตุผลคืออะไรพิจารณาร่างกายสังขารของเราเนี่ยเราเกิดมาอย่างไงแล้วมีอะไรเป็นแก่นสารจิตใจของเราทําไมจึงลุ่มหลงจิตใจของเราทําไมจึงมาหลงไหลกับร่างกายของเราเมื่อหลงไหลกับร่างกายของเราหลงไหลกับร่างกายของคนอื่นจากนั้นก่อนหลงไหลกับยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสนเสริญสุขหลงไหลในโลกธรรมแปด โลกธรรมสี่เพราะงั้นหลงไหลในโลกธรรมสี่ที่เป็นที่สิ่งที่ปรารถนาเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าให้พิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงเมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็นั่นแหละมันมีอะไรความสุขของนักปศข,ของคนของมนุษยชาติความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไรให้ค้นหาดูสิ พระพุทธเจ้าค้นหาแล้วเจอแล้วความสุขทแท้จริงก็คือที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเองรู้จักปล่อยรู้จักวางความสุขที่แท้จริงคืออยู่ที่ใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจนี่แหละสรุปแล้วก็คือร่างกายของคนเราเนี่ยแตกสลาย ทุกคนไม่มีใครที่จะหลุดพน้นหนีออกนอกไปได้แต่ส่วนจิตใจนั้นยังไปอีกไปปฏิสนธิใหม่อีกนี่พระพุทธเจ้าจว่าทำไมตัวตัวนี้ตัวใจเนี่ยเป็นวัตฏบนเนี่ยไปหาเวียนว่ายตายเกิดใัวัฏฏสงสารนี่จะทํำยังไงจึงจะไม่ให้มันไปเกิดอีกให้พิจารณาตามความเป็นจริงให้ มันใจมันหมดเชื่อแล้วพิจารณาอย่างไรมันมีอะไรอยู่ในใจกิเลสราคะโทสะโมหะมันอยู่ในใจทำให้ใจตัวนี้วิ่งไปตามกิเลสที่มันพาไปเตะไปกลร้งไปเพราะนั้นท่านจึงให้มองดูดวงใจอีกที่หนึ่งว่าสิ่งไหนที่ทำให้ใจตรงนี้มันพาไปเกิด มันมีเชื้ออยู่ในนั้นันั้นก็มองดูคือกิเลสราคาโทสะโมหะนี่แหละท่านทำเพียนานดูเข้าไปอีกกิเลสโทสะราคาโทสะโมหะนี่ที่มันเกิดมาจากใจมันเกิดมาที่ตรงไหนทําไมมันจึงเกิดขึ้นมาได้จะชาระด้วยวิธีอย่างไรอันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็พาดําเนินมาพาปฏิบัติมาแล้วได้มักได้ผลมาแล้ว ท่านเขียนแผนที่ให้พวกเราได้ศึกษาไว้แล้วอันนี้ก็กำจัดอยู่ในใจเลแต่นดูที่ใจใความเศร้าหมองความผองใสที่พระพุทธเจ้าออกไปบวชท่านเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายท่านก็บอกว่าสิ่งที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะั้นมีไหมมันมีมืดแล้วมันยังมีสว่างมันมีร้อนมันมีเย็น มันมีเย็นแล้วมันมีร้อนมันมีขาวแล้วมันมีดำมันมีสุขแล้วมันมีทุกข์ทั้งสองเงื่อนเนี่ยมันเกิดมาจากไหนทั้งสองอย่างมันเกิดมาจากไหนเพราะนั้นในคนหาจุดเนี่ยจุดที่มันเกิดออกมาความสมองก็ดีความผ่องใสก็ดีความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี บาปก็ดีบุญก็ดีมันเกิดมาจากไหนสรุปแล้วก็คือออกมาจากใจทั้งหมดเพราะนั้นท่านพิจาราาถึงจุดนั้นแล้วใจตรงนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราพิจาราาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในเมื่อพิจารณาอนัตตาไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงสรุปแล้วก็คือใจของเราเนี่ยปล่อยวาง สรุปแล้วคือเมื่อกรใจของเราตายอย่างนั้นอ่ะใจตายอย่างนั้นแต่อืมใจตายใจปล่อยวางใจไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนกับร่างกายตายเป็นยังไงทีงนี้พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเมื่อกระทาพิรณาดูใจไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางปล่อยวางเสร็จแล้วก็มีแต่ความบริสุทธิ์เนี่ยมีความรู้สึกในใจสิ่งที่จะให้ปั่นป่วนและแปรปวนทําให้เกิดทุกข์ยากลําบาก มาลบกวนจิตใจขององค์ท่านะไม่มีแล้วมีแต่วามว่างนิพพานังปรมังสูญยังนิพพานสูญนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่แหละทั้งสูญทั้งสุขปุถุชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายก็มาถกเถียงกันละบาดอันในสูญอันใดสุขอันใดสุขทําไมจึงสูญถ้าสูญแล้วทําไมจึงมีสุขเนี่ย จกตาคาลาบาทไม่มีที่สิ้นสุดถ้าผู้ปฏิบัติถึงมัรคถึงผลแล้วไม่ต้องถามไม่ได้สงสัยในทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในจุดนี้แต่ถาว่าผู้ยังไม่ถึงนั่นมาถกเถียงกันธรรมะหัวโนธรรมโมหัวแตกจกตากันทะเละวิวาทกันเพราะนั้นพวกเราอย่าอย่าเป็นอย่างนั้นให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ถึงจุดนั้นแล้วเจะรรมะปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนรู้ได้ไม่ต้องถามใครเพราะนั้นพวกเราไต่เต้าขึ้นไปถึงจุดนั้นแหละทางว่ายัางเวียน่ายตายเกิดจะหาความสุขไม่ได้นะมันต้องทุกข์แน่ๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวคนนั้นตายเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวคนนี้ตายเพลอเอกับตายใกล้เข้ามาตายเข้ามาผลที่สุดมาถึงเราแต่นะเราตาย ตายให้คนอื่นดูอีกต่างหากเพราะนั้นควรภาวนาไว้อยู่เสมอนะมรณังเมภาวิสติและลึกถึงความตายอยู่เสมอถ้าคนละลึกถึงความตายแล้วไม่หลงตัวไม่ลืมตนไม่ลืมตัวรู้เท่ารู้ทันทําสิ่งไหนก็ทําด้วยความตั้งใจในทานรักษาศีลด้วยความตั้งใจด้วยความไม่ประมาทนี่แหละคนที่ตั้งอยู่ได้สติ สัมปชัญญาอย่างนี้มีแต่ความเย็นอกเย็นใจนะนะไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายเหมือนั้น,นรู้จักปล่อยรู้จักวางนะถ้าตอนนี้ไปก็รับพรวันนี้เป็นวันพระหลวงพ่อก็ได้พูดธรรมะแนวปฏิบัติเตือนพวกเราท่านทั้งหลายให้จำเหนียกจำนึกไว้นะ